บ้านสวนน้อยนะโอ้มีไพ่ยิปซีด้วย โอ้โหทำนาย ตรงนี้เขามีจุดบริการให้เช่าชุดด้วยนะคะเออน่ารักจังเลย แต่งเป็นตัวอะไรคะ หนูน้อยหมวกแดง โอ้น่ารักเชียวอุ้ยเท่มากเลยอ่ะพี่ธงเต็มยศเลยอ่ะ
อันนี้คือไม่อยาก
ห้องกษัตริย์เหรอ เรื่องมังกรนะคะ เขาก็เลยมีแรงบันดาลใจสร้างปราสาทของมังกรขึ้นมานะคะ โอ้ อันนี้ไม่เปลี่ยนชุดมาใหม่เหรอโอ้โห เท่มาก เท่มากแต่ละชุดที่เลือก เดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นกอยู่ที่บ้านสวนน้อยนะคะอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ ซึ่งนกเคยมาแล้วเมื่อ น่าจะประมาณ 7-8 ปีที่แล้วแล้วนะคะ ตอนนั้นเพิ่งเปิดใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตใหม่นะคะ ก็จะมี ในส่วนของแบบของก็เยอะจุดถ่ายรูปก็เยอะมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนอื่นที่จะ ตามนกไปดูนะคะ ว่าที่บ้านสวนน้อยมีอะไรบ้างนะคะ ฝากทุกคนที่กำลังดูอยู่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปของนกด้วยนะคะไปตามไปดูกันเลย go go น่ารักมาก โอ้ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นห้องที่แบบมีความรวยนะคะ
ห้องกษัตริย์เหรอ โอ้โห มีโล่ มีถ้วย
น้องแพลวมาเอา
แล้วก็มี
ให้ลูกถ่ายให้
ทอง
มาเรามาถ่ายห้องนี้ก่อนรูปหนึ่ง
<laughs>
ไป
จริงๆมันต้องใส่ชุดมาก่อนเปล่า เขามีจุดให้ใส่ชุดอะ
เข้าชุดละ 100
เอาชุดละร้อย
ฉันไม่ใส่หรอกฉันจะใส่ชุดฉันนี้ เก็บก่อน
<laughs>
ใครจะเอาไหมเปลี่ยนไหม
เช่าชุดละ100ค่าเข้าคนละ100 บาท
500
เหมาหมดนี่500กี่คนก็ได้
ไม่ใช่บาทาสิน
เอ้า
อ่ะ
ถ้าจริงๆก็เข้าคนละ100
มาน้องรีบมาลูกมา
บาทนะคะ เด็ก50 บาท
ได้ยินไหม มา
อยากกินน้ำเขา
ตาอี ตาอีวันนี้หนูใส่ชุดแดงเหรอคะ เอ้ยเห็นตัวเองในกล้องอ่ะลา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 
มาลูกพีชมา พีช
คุยเหรอคุยเหรอ
เอาพ่อไปนั่งพระราชาไปนั่ง พระราชาอุ้มเด็ก
เอามาถ่าย
เขาเป็นอย่างไปรับใจสิ
โอ้จะมาทำไม
เอาตะกล้องถ่าย
ไม่ได้ดูกัน
ถือ ถือก้อนนี้ก้อนทองเด้ออันนั้นองครักษ์อันนั้น
องครักษ์เหรอ
รักอยู่ใกล้ภูเขาเนี่ย
อ่ะแม่กับชาลีอยู่
คุกเข่าแล้ว องครักษ์
กูไปเข้า
ตั้งแต่มงกุฎน้อยนะทำไมมันต้องเข้าด้วยล่ะ
เข้าใคร
วางเนี่ย
เออมงกุฎน้อยอุ้ยน่ารักอ่ะ
สองครับ
พีทพีท
ลูกพีชร้องไห้
พีทดูบึ้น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 แล้ว
บอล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 
ไม่มาแล้ว
อ๋อตรงนี้เขามีจุดบริการให้เช่าชุดด้วยนะคะนี่เป็นไง นี่ นี่นะคะ ก็ถ้าเช่าถ่ายก็จะแบบ อุ๊ยมีแบบเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าอะไรแบบนี้นะเก๋ๆ โอ้ด้านในโอ้ยเยอะมาก เยอะมาก อะค่ะเข้าไปดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเฮ้ยไหนไหนปะไหนชลี100 ชลีอยากเช่าไหมล่ะ บอกแม่สิโอ้โหชุดอันนี้ชุดแบบอินเดียภารตะนะคะ เนี่ยมีตัวละครจาก อะไรนะอัลบัสดับเบิลดอร์หรอนี่ โอ้น้องๆเด็กๆน่ารักจังเลยแต่งเป็นตัวอะไรคะ หนูน้อยหมวกแดงโอ้น่ารักเชียวนี่ชุด นี่ซินเดอเรลล่าเซเลอร์มูนอะไรมีหมดเลย แล้วแต่จะแต่งใช่ไหมชาลี คือร้อยหนึ่งนี่ชุดไหนก็ได้ใช่ไหม ได้ทุกชุดเลยโอ้เยอะมากแล้ว แล้วชุดเขาหอมฟุ้งเลยนะไม่ใช่แบบใส่ซ้ำนะไม่มีนะคะก็คือพอเขาทุกคนเช่าเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีจุด ที่ว่าเขาจะต้องเก็บแล้วก็เอาไป ชักแล้วก็เอามาเวียนใหม่นะคะไม่ใช่แบบใส่ปุ๊บแล้วก็เอามาใส่แบบ ให้ลูกค้าใส่ซ้ำไม่ใช่นะคะไม่ใช่เขาจะหอมฟุ้งมากเลยอะ ทุกตัวนะ โอ้ โอ้โอ้มีห้องตรงนี้มีห้องให้เปลี่ยนนะคะนี่ โอ้โหสงสัยจะยาวไปสำหรับเรา <laughs> ชุดยาวเวอร์ นี่ หนูแต่งเป็นอะไรคะวันนี้ ยังไม่รู้เลย <laughs> ชุดเยอะเกินเลือกไม่ถูก มีรองเท้าด้วยนะคะนอกจากชุดก็จะมีรองเท้าให้เข้าเซตนี่มีเนี่ย ที่คาดผมเยอะมากวิกโอ้โห
อันนี้ที่ใส่หัวเจ๊แขกด้วย
อลังการ นี่ใช่ จะแค่แหกปากใส่อันนี้แหละ <laughs> ชาลีเหมือน เลยเหมือนเลย
ชาลี
ชาลีเหมือนเลยอ่ะ
เยอะเลย
นี่ไง ก็พามาดูพาทุกคนมาดูนะคะ พามาดูเฉยๆว่าเนี่ย มีเยอะมากๆ อันนี้หมวกแม่มดพ่อมดนะคะ จะแต่งเป็น อะไรอ่ะ เรื่องอะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอชาลีที่ใส่หมวกพ่อมดแม่มด เนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เฮอร์ไมโอนี่นะคะ ถ้าใครอยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่ก็มาเซตนี้ได้นะคะ โอ้โห เยอะมากเนี่ย ชุดพวกเฮอร์ไมโอนี่อะ ชุดเดียวชาลีอยากได้ ชาลีแต่งเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมล่ะชาลี เนี่ย มีผ้าพันคอด้วย ใส่บ่อยแล้วเลือก งั้นก็เลือกเองเลยว่าจะเอาอะไรดี เนี่ยร้านก็จะมีที่ให้นั่งรอด้วยนะคะสำหรับคนที่ เนี่ย ที่พาเพื่อนพาญาติพาลูกพาหลานมา เนี่ยรองเท้า คือเขาเหมือนแบบนี่เขาเนี่ยซื้อมาใหม่เลยนะของพวกนี้ก็ใหม่ รองเท้าน้องสิงโตน่ารักมาก เอามา match กับชุดต่างๆแล้วแต่จะเลือก match ในรองเท้าบูท เนี่ย ชุดเนี่ยพ่อมดแม่มดนะ ชุดเยอะมาก ในส่วนของตุ๊กตาก็มี ไหนชาลี ชาลีใส่ชุดนี้เหรอ <laughs> ไหนรูดได้ไหม
ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่
เอาแล้วพ่อชลีไปไหนอะ
ชาลีเหมือนไม่ใช่ชาลีเลยลองเดินไปหาพ่อที่พ่อจำได้ไหม
ชาลีมันตลกชุดอะไร
ไปหันหน้ามาหน่อยดิ
ชาลีแม่ว่า
ดูหน้ากาก
ใส่ชุดเท่ๆดีกว่าลูก
เดินบนอยู่
ได้แล้ว
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันไม่แมทชิ่งเลยอ่ะ
เป็นพระราชาไปเลยก็ว่า
ต้องเป็นช่างภาพไปนั่นแหละเพราะว่า นนกก็ถือกล้องนี้ไงนี่ไงอุ้ยสวยมากเลยนะคะ ตรงเนี้ย
เห็นไหม
ถ้าใครใส่ชุดแบบ ฮารานหรือว่าอินเดียภารตะก็จะมาที่มุมนี้ได้นะคะนี่สวยมาก นางแบบของเรา <laughs> สวยสวยจริงสวยจริงเนี่ย
อยากได้รูปบ้างอ่ะ อยากได้รูปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยใครจะถ่าย
สวยมาก
ถ้าถ่ายกับน้องแพรวดูห้องนี้ก็ได้ละ
นี่
ไม่เห็น หรือว่าไงมุมนี้ได้ไหม
สวยมากค่ะทุกคนมุมนี้อันนี้แค่ เราแค่มาแค่บางส่วนนะแค่ 2% นะยังไม่ได้เดินทั่วเลยนะยังสวยขนาดนี้นะ นี่อุ้ยพอมันขึ้นกล้องมากเลยเนาะ เนี่ยมุมเนี้ยสวยจริง นั่งข้างๆเนี่ยนั่งเก้าอี้สองตัวเนี่ยได้ไหมคนละตัวเนี่ยเออเพราะว่ามันสวยเนี่ยถ้าถ่ายมุมกว้างอย่างเงี้ย
พี่ตกแน่
สวยนะเนี่ย ไม่เป็นไร สวยดี เออมุมเนี้ยสวยสวย ไหนนกขอดูหน่อยสรุปว่าเลือกชุดนี้ใช่ไหม
ใส่ผมได้แต่ว่าไม่ใส่หน้ากาก
ที่พอตายอยากใส่มากเลยเขาไม่ถูก
เออทำไมไม่ใส่อ่ะชุดปาราตะอ่ะ มันถอดไม่ได้
ผมลอง
ลองแล้วใช่ไหมอืม <laughs>
แล้ว
เออมันก็เข้าอยู่กับไอ้ธีมเนี่ยไงเขามี นี่ไงเนี่ยก็ไปใส่เนี่ยถ่ายข้างในเนี่ย
เอาหน้ากากใส่กับผมไหม
ที่เป็น ที่เป็นดราก้อนอ่ะเออก็คืออยู่ เน่เน่เน่เออมุมนี้ก็ได้อยู่ อ่ะเร็วใครมีกล้องอ่ะพี่ฟาน มุมนี้ก็ได้อยู่เนี่ยเนี่ยก็เข้าอยู่นะ
ถ่ายให้ชาลีหน่อย
เออ
เออ
ดูดีดูดีมันเออ
เว้ยคือแต่ว่า
เข้าอยู่
เนี่ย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 
แล้วก็แบบให้อาหารหันหน้ากากมาก็ได้เออแต่ไม่ต้องใส่
เออก็เท่อยู่นะ <laughs> เออ มุมนี้สวยมากเลยเนี่ยเออเหมือน เจ้าหญิง
โอ้
เจ้าหญิงอยู่ข้างบนค่ะ เน่ น่ารักมากเออแล้วใส่สีแดงมาโดดเด่นเลย มุมนี้ก็สวยนะคะนี่
ผิด
<laughs>
ผิดอย่างผิดตาเอ
เท่ว่ะ
จะรีมองมันหน่อยมองมันหน่อยอ่ะ
อะเอโอ้โหน่ารักแต่วะ วันน่ะ อู้น่ารักแท้ สีแดงกับสีเขียวตัดกันเนี่ยเอออย่างน่ารัก
โอ้ยระวังไง
ระวังหงายระวังหงาย ตาเอ
ยังไหมลูก
ไอ้ตัวพี่ตัวนี้แป๊บนึงก่อนเย็น
วันนี้ลูกพีชมาเป็นนางแบบนะคะเนี่ย นางแบบวัย9 เดือน
หัวไว้ไหนกระเป๋าหนูเรื่อง
หนูชื่อลูกพีชนะคะเป็นนางแบบสำหรับวันนี้นะคะอ้า <laughs> วายนางแบบโวยวายแล้วนางแบบ โวยวาย
ตาเอ
<laughs> ตาเอ
เอ๊ะเราว่าไงหลังนะว่าเดี๋ยวจะไป
โอ้พรมแบบพรมสายรุ้งเลยอะ โอ้ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นดอกซากุระ ออกแนวเกาหลีเกาใจ
ชาลีต้องมายืนตรงนี้ชาลีไปไหนวะ
จะธีมไหนเนี่ยมีดอกซากุระด้วย โอ้ฝั่งนี้สวยเหมือนกันนะ คล้ายๆกัน แต่มันจะมีแบบ พรมสายรุ้งตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้โดดเด่นเวลาถ่ายรูปอ่ะ มันจะสวย เนี่ยถ้ายืนตรงเนี้ยแล้วถ่ายอ่ะ มุมออกมาสวยนะเนี่ย สวยนะ ได้เอง
แต่งตัวแน่เลยมันดูนั่นนี่เลย เอาแล้ว
โอ้โห
ลูกมันเรียกไม่ยอมเรียกอันนี้เจอ
ไม่แล้วลูกไปไหนลูกตามไปหาเธอมาถ่าย
นี่ยังหน้ากังหน้าเกขามอ่ะ
อุ้ยเท่มากเลยอ่ะพี่ธง
อันนี้คือไม่อยากมานะ
เต็มยศเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ เออ แล้วมันเข้ากับธีมของไอเนี่ยด้วยอ่ะ บ้านสวนน้อยอ่ะ แบบเหมือนแบบ
เธอ เท่ๆหน่อย
dragon dragon อะไรแบบเนี้ย เป็นฮอบบิท
เอาโปรไฟล์ไหม ฟานเดี๋ยวถ่ายให้อ่าน
โทรศัพท์เธอ
มันไม่สวยเอากล้องไอ้นกอะโทรศัพท์
อ่ะ
ร้อนเลย
อันนี้แต่งเป็นอะไรคะวันนี้
อยากสวินครับ
เป็นอัศวินนะคะ โอ้โห เต็มยศเลยนะคะรองเท้า บูทเบิร์ด แล้วแบบ
จะบินแบบไหนวะเลย
เอ้ยแล้ว mix and match ได้แบบเหมือนมากคือมากเลยอะ
เหมือนเหรอ
<laughs> เอาก็เหมือนนะ คนก็หาแตงได้เหมือนนะ เออ
ฝรั่งเศส
ก็ดีกว่าชาลีอะ
ไม่เดี๋ยวไปเปลี่ยนโปรไฟล์เธอ
เออ เท่ดีนะคะ เท่ดี เท่ดี เมื่อกี้เราอยู่ตรงมุมนี้ใช่ไหม ถัดมานี่นะคะ โอ้ มีชิงช้า มีมุมนี้ แล้วก็มีมุมเนี่ย บันไดขึ้นไปถ่ายข้างบนด้วย แล้วก็มีนี่ อะไรนะ เขาเรียกเหมือนรังนกอ่ะ เออ ถัดมามุมนี้ โห นี่เลย มุมนี้เท่นะคะ เหมือนหลุดออกมาจากในหนัง มังกรเลยนะ <laughs> นี่ เท่ๆเลยอ่ะ อู้แล้วนี่เป็นพระราชวัง โอ้โห แล้วว่า อลังการมาก
ว้าว
เหมือนในหนังอ่ะ หนังมังกรอ่ะ สงสัยเจ้าของเป็น FC เรื่องมังกรนะคะ เขาก็เลย มีแรงบันดาลใจสร้างปราสาทของมังกรขึ้นมานะคะ เท่มาก โอ้ อันนี้ไม่เปลี่ยนชุดมาใหม่เหรอ โอ้โห เท่มาก เท่มาก แต่ละชุดที่เลือก สีสันนะคะเอหลานไปเปลี่ยนชุดมาใหม่นะคะ เออ เท่มากเลยอ่ะ
ไหนเลื่อนกล้อง
มีมุมให้นั่งพักผ่อนตรงนี้ด้วย
แล้วมาถ่ายกัน
มุมด้านหลังก็มีนะคะ ทุกคนเนี่ยตรงนี้ สวยมาก มีมุมหลายมุม แล้วแต่จะเลือกอ่ะ คือกว้างอ่ะ ตอนที่นกมาครั้งที่แล้วมันมีความรู้สึกว่า มันคือเขายังทำไม่เสร็จอะพูดง่ายๆตอนนั้นเขากำลังค่อยๆสร้างค่อยๆทำค่อยๆรีโนเวทมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีอะไรยังไม่มีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดนี้วันนี้แบบมาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ เช่าชุด100 บาทชุดไหนก็ได้
ให้น้องแพลวถ่าย
ใส่ได้ทั้งวัน
ถ่ายให้ได้หน่อย
ใส่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมนะคะนี่ มุมเนี้ยน่าจะเป็นมุมไฮไลท์ที่สุดแล้วเพราะว่า มันมีมังกรอยู่ตรงหน้าปราสาทตรงนี้นะคะ ปราสาทสวยมาก ปราสาทแล้วเข้าไปได้ด้วยถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะ ใช่ไหมคะคุณฟาน เดี๋ยวรออึดใจหนึ่ง
เข้าไปได้
เข้าไปได้นะ น่าจะเข้าไปได้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ ข้างในปราสาท แท้ดา มีรูปแบบของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยกับเฮอร์ไมโอนี่นะคะ นี่ แล้วด้านในก็จะเป็นอย่างนี้แท้ดา โอ้โห นางแบบสองคนนางแบบกับนายแบบแบบ ดูแบบมี pose แบบมืออาชีพมากเลยนะ เป็นห้องของเฮ้ยเป็นห้องแนวห้องนอนของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า เออ น่าจะใช่ เพราะว่ามีรูปของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเนี่ยเปิดประตูเข้าไป ก็จะเป็นเหมือน
One two
ห้องใต้หลังคาของห้องนอนของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เนี่ยเอ้ยมีเสื้อของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยชุดนอน
ใช่เป็นชุดนอนค่ะ
เออ ไปเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกัน
คุณแพรลองยืนตรงนี้ดิ
เออมุมนี้ก็สวยนะ
เผลออย่างนี้ก็ได้
ถัดมาลงบันไดมาเขาก็จะบอกว่า please be careful ระวังระวังของแตกนะคะ หยิบจับอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะคะ โอ้โหยนี่หม้อปรุงยา อู้ เอ้ย ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย <laughs> โคตรเหมือน เดี๋ยวค่อยมาดูมุมนี้ ไหนไหนไหน โอ้โห
แต่ผมคือคุณตลก
อุ้ยทำไมมันกว้างมาก โอ้โหทุกคน ดูดิ กว้างมากเลยอะชาลีอันนี้ชาลีเป็นอะไร
เป็นผมเป็น หมอดู
หมอดูเหรอ
ใช่ครับมีไพ่
โอ้มีไพ่ยิปซีด้วย โอ้โหทำนาย นี่ แล้วก็มีลูกแก้วนะคะทำนาย <laughs>
ง่ายครับจะเป็น เส้นเขาเรียกว่ารังสีอะไรนะ เป็น
เออแต่มันสวยนะอุ้ยดูในกล้องสวยมากเลยชาลี เออเหมือนจริงมากเลยอ่ะ เออเท่เท่เท่ไปไปมุมอื่น
มีเยอะมาก
<laughs> โอ้
นี่เป็นหัวควาย
เฮ้ยอันนี้เป็นแก้วเบียร์ที่แบบว่าเหมือนจริงเลย เหมือนแบบว่า กินแล้วอ่ะ แต่ยังไม่หมดอ่ะเฮ้ยคนเหมือนเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็นฟองอย่างเงี้ย เบียร์ดำกับเบียร์ไอ้ทั่วไป นี่อะไร โต๊ะอาหาร
นี่เป็นโต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหารของพระราชาเหรอ
สำหรับใครที่ยังไม่ทานข้าวก็
<laughs>
ตรงนี้เป็นของของ
โต๊ะของพระราชาราชินีไง
ได้กันได้นะ
โอ้โหมุมนี้ ในกล้องสวยมาก
ไม่อ่านครับ ที่เห็น โลก
อือหือ ถ้าใส่ชุดมาจะอลังการกว่านี้นะ ชุดพระราชินีอะไรแบบนี้เนาะมันจะเข้าคอนเซปต์เนาะ มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย
ให้ชลี ไม่ใช่ขำชลี ขำผมชลีเนี่ย
<laughs>
นี่นะคะอุ้ย คือของแบบแนวแบบน่ารักมากเขาขายได้แบบน่ารักมากเลย
ไม่อ่ะไม่ได้ขายหรอกเจ้าของสะสม
ดูสิ ดูสิแบบน่ารักมากนะคะเป็นแบบ rare item มากเลย
จริง
เนี่ยชอบตัวนี้ค่ะนี้ชอบเซตนี้ชอบเซตนี้
เอาเขาเรียกว่าอะไร เอ้าแล้วบอกว่าชอบ
ชอบเซตนี้ค่ะคือความน่ารักมากคือความว้าวมาก แฮร์รี่พอตเตอร์อ๋อเซตแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเลิศมาก
คือเจ้าของเขานะแบบเป็นนักสะสมอะนกว่านะ
ไหน
นักสะสมเกี่ยวกับแบบ
ใช่
เออ
แนวนิยาย
แฮร์รี่พอตเตอร์เกี่ยวกับหนังที่เกี่ยวกับ
เดี๋ยวให้น้องแพลว
เวทมนต์อะไรแบบเนี้ย
ถ่ายรูปตรงนี้กัน
เจ้าของเขาน่าจะชอบมากๆเลย จริง อุ้ยนกฮูกตัวนี้น่ารักมาก เนี่ยโอ้โห นี่อะไรคะปรุงยาใช่ไหม
ค่ะสูตรนี่ค่ะ
เออ
อ่ะชลีมานี่ถ่ายรูปกับแม่
<laughs> คือของเล่นมันเยอะไม่รู้จะเล่นตรงไหนดีของเล่นมันเยอะมาก มุมนี้ถ่ายให้กับพ่อชาลีแล้วกับชาลี
นั่งแบบปาร์ตี้แบบหรูหรามาก พี่รักแล้วพี่รัก
ค่ามาก
นี่อาฟานั่งนี่
อ่ะเสร็จแล้วนกจะพาทุกคนนะคะไปดูอีกห้องหนึ่งคือห้องนี้ โอ้ ห้องอะไรเนี่ย ห้องเจ้าหญิงเหรอ
คือไปนั่งสามคนนะคะ
โอเค ที่โต๊ะอาหารนะคะอ๋อ
ธีมคริสต์มาสค่ะธีมคริสต์มาส
<laughs> คือแบบราคา100เนี่ยนกว่าคุ้มมากเลยนะ เนาะพี่นางเนาะทุกคนคือคุ้มมาก แล้วเขาจัดได้แบบอลังการงานสร้างทุกมุมของเยอะมากของเล่นมุมถ่ายรูปเยอะมากอันนี้มุมเหมือนแบบเจ้าหญิงเนาะ เออแล้วเวลาถ่ายออกมานะสวยๆเนาะ ขึ้นกล้องมากทุกมุมเลย เนี่ย <laughs> เนี่ย อันนี้ก็เหมือนซุ้มประตู wedding อะอารมณ์ประมาณนี้เลยอะตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ ไหนดูห้องถัดไปดิโอ้โหมันตื่นตาตื่นใจมากเลย
ว้าวมากเลย
โอ้โห
ห้องดิฉันเองนะคะไม่เคยเปิดห้องให้ใครดูนะคะ
<laughs> โอ้อันนี้ห้องพระราชาเหรอ
ได้กระเป๋ามาไหมถือมาไหม อยู่ไหน
ฟิลแบบห้องนอนให้ใครดูเนาะ
<laughs> ตาเอ ตาเอ อุ้ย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 นู่นน่ะ
ผู้ค้างเก่ง
ผู้คานเก่งมากเลย
น้ำหัวโค้ง
เอาแผ่นให้ดูก่อนห้องพระราชา ถ่ายรูปออกมา
ตื่นค่ะทุกคน
เสร็จแล้วเดี๋ยวนกจะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนนะคะชั้นสองมันมีชั้นสองด้วยตามไปเลย ตามไปเลย
เป็นปราสาทที่เป็นปราสาทจริง
โอ้ โหมุมนี้สวยอะพี่ฟาน ถ่ายรูปเต็มตัว สวยอะ โอ้โห โอ้มองเห็นวิวทิวทัศน์ข้างๆด้วยนะคะ เนี่ย
แล้วฟังมานี่ ห้องนี้มา
อลังการอุ้ยมุมนี้ก็เนี่ยมุมเนี้ยเอามาถ่าย
ถ่ายรูปให้ฟังเลยนะ
นี่ไง ให้ฟานยืนเหมือนแบบกำลังเดินลงบันไดมาเนี่ยมุมเนี้ย สวย อู้สวยมากเลย เข้าไปด้านในนะคะโอ้โหพี่แพรว
สวยมาก
สวยมาก อันนี้เป็นห้องของใครเอ่ยคิดว่าเราลองมาเดาดูสิ ห้องของใครอ่ะห้องของอัลบัสดัมเบิลดอร์หรอ ใช่ไหม ศาสตราจารย์อัลบัสดัมเบิลดอร์หรือเปล่า มันมีน้ำหอมมันมีอะไรก็เห็นโต๊ะทำงานตรงนี้มีนกฮูกไงเหมือนโต๊ะทำงานของอัลบัสดัมเบิลดอร์ไง
นี่ชอบความแบบ อันเนี้ย
ของเขาที่แบบว่าตกแต่งฉากได้เสมือนจริงมาก
โอ้โหเนี่ย
บิวอินได้ดีอ่ะ
สวยอะ
เขียนจริงนะ เออฉันจะถ่ายตรงเนี้ยเธอ
ของมังกรอะ สวยมาก เสร็จแล้วเราพาไปดูห้องถัดไปนะคะโอ้โห
อ่ะเธอขึ้นไปนั่งแบบ
โอ้ สวยจัด อลังการมาก อือหือ อลังการทุกมุม สำหรับคลิปนี้นะคะบรรยากาศที่บ้านสวนน้อยก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์หลานๆหน่อยนะคะที่นี่บ้านสวนน้อยเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีคะ
10 ค่ะ
ให้เต็ม10 ไปเลยค่ะ
สวยมาก
อลังการมากค่ะ
คุณภาพคุ้มสุดๆค่ะสำหรับ
ราคา100 บาทคิดว่าไงคะ
ใช่ราคาที่เราจ่ายไปคุ้มมาก
อืม
จริงๆค่ะ
พี่แพรวล่ะ
คุ้มมาก มีหลายที่มาก
ใช่มีหลายมุมมากเนาะ
เหมือนเราหลุดมาจากเทพนิยายเข้าไปเทพนิยายจริงๆของแต่ละอย่าง
อืมโอเค
คุ้มค่ะคุ้ม
คุ้มคุ้มก็คือมันเป็นของสะสมของเจ้าของนะคะหนูคิดว่าประมาณนั้นอะแล้วแบบเขาสะสมน่าจะสะสมมาหลายรุ่นแล้วแหละแล้วของเยอะมากแล้ว ถ่ายรูปแบบคือเราก็พยายามที่จะถ่ายทุกมุมแล้วนะแต่ก็ไม่ทั่วหรอกนะทุกคนแนะนำนะคะที่นี่นะคะบ้านสวนน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาแล้วเจอกันใหม่ที่อื่นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เย้